กราบสวัสดีมิตรรักแฟนพระทุกท่านนะครับวันนี้เอาพระที่ ยังค้างๆอยู่นะครับนะ ที่ไลฟ์ไปแล้วนะครับเอามารวมนะครับ เอามารวมนะครับตามอีกคลิปหนึ่งนะครับนะให้กับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูนะครับ นะ ก็เป็นพระที่ติดจองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับนะเอามารวมๆนะฮะให้ชมกันนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับอ่ะ กติกาก็เช่นเคยนะครับนะขอคนพร้อมปิดนะครับขอคนพร้อมปิดนะ ขอคนพร้อมปิด อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่กันนะครับพระองค์แรกกันเป็น หลวงพ่อเงินนะครับนะหลวงพ่อเงิน นะนี่เพิ่งได้มา2องค์นะครับเพิ่งได้มา เดี๋ยวมาดู เป็นพิมพ์ขี้ตานะพิมพ์ขี้ตานะครับสามชาย กับ เบ้าประกบนะครับ ตูดมะละนะครับขี้เบ้ายังอยู่ นะครับเนี่ยเบ้าประกบนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย ขี้ตาขาดขาดนะครับนะเนี่ย ดูให้ชอบไม่ใช่นะครับสไตล์ผมสัน.บางคลานนะครับเช่นเคย นะครับ นี่ เอาราคาแบ่งปันนะครับนะ ราคาแบ่งปันนะครับมีถูกมีแพงนะครับว่ากันไปนะครับนะ ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับนะ อีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ การนี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย สี่ชาย พระสภาพเหมือนโดนล้างนะครับ แต่ก็ยังมีความเก่านะครับเนี่ยตามซอก นะครับเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อออกเหลืองนะครับ นะครับ เหมือนขัดลงหินนะครับนะ ตามซอกตามอะไรยังพอมีความเก่า นะครับเนี่ยเบ้าประกบนะครับ เนี่ยเบ้าประกบเนี่ย โอเคนะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะชอบองค์ไหนนะครับราคาเบาๆเดี๋ยวมาดูองค์นี้ นี่ ครับเป็น พิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนะครับเลี่ยมทองนะครับ เคยไลฟ์ไปแล้วนะครับนะอาจจะไปไวนิดนึงนะครับนะให้ดูคร่าวๆขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะ พิมพ์นิยม โอเคนะครับ หน้านี่ อันนี้เป็นพิมพ์ วัดเกชโยนะครับ7ชั้นนิยมนะครับพร้อม ตลับทอง1ใบนะครับ ก็เป็นพระที่ผมเก็บไว้อันนี้นานพอสมควรนะครับนะ ราคาไม่โดนกันนะครับนะ ราคาไม่โดนกันนะครับ นะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับนะขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับ ภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ เลี่ยมนาคนะครับนี่เลี่ยมนาคนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ ถูกพิมพ์มากๆครับตรงนี้ครับ ครับนี่ครับดูหลังครับดูง่ายครับ ดูง่าย ครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนะเป็นบางขุนพรหมนะครับนะ นี่ข้างหลังดูง่ายมากนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปเร็วนิดนึงนะครับ นี่ก็ เลี่ยมทองนะครับแกะทองออกไป นะครับเนื้อขนมตุบตับนี่ครับ ใครชอบก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ ทักทายเข้ามานะครับ โอเคนะครับก็ไปไวนิดนึงนะครับนะอันนี้มาดู นะครับเขี้ยวนะครับ เขี้ยวแท้ๆอันนี้เขี้ยวแท้นะครับนะ ผมดูน่าจะเป็นเขี้ยวหมี นะ น่าจะเขี้ยวหมีนะครับ เลี่ยมนะครับเลี่ยมเงินนะครับข้างในแล้วก็เลี่ยมพลาสติกทับ ดูง่ายครับ ไม่ใช่เรซินนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับประกันเขี้ยวแท้ให้ นะ กันเขี้ยวแท้นะครับเขี้ยวนี้มีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับนะขอเป็นเขี้ยวอะไรก็แล้วแต่ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับงาแกะหลวงพ่อเดิม เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักทายเข้ามานะครับ ทีนี้อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ จันเฮงนะครับ เป็นสิงห์จันเฮง นะครับงาเก่านะครับเลี่ยมเงิน นะครับเลี่ยมเงิน นะครับก็ทักทายเข้ามานะครับงาใหญ่ใหญ่ โอเค นะเดี๋ยวมาดูนี่นะครับ เต่าเรือนหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับ เลี่ยม ทองพร้อม ใช้นะครับนะ เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับนะ อยู่ให้ชอบให้ใช่นะครับแล้วทักมานะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้มาดูหลวงปู่สุขนะครับนี่อีกองค์หนึ่งที่แท้ดูง่ายมาก นะครับนะเป็นพิมพ์หล่อโบราณ นะครับช่างชาวบ้านนะครับ นี่ครับ เอาราคาไม่แพงนะผมไม่ได้เปิดเป็นล้านนะครับ นะแต่พระที่ดูง่ายจริงๆนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ จอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กนะครับ สภาพใช้นะครับ เลี่ยมทองนะครับ สภาพใช้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้สุโขทัยนะครับกูสุโขทัยเลี่ยมนาค นะครับนี่แท้ดูง่ายเหมือนกันนะครับ โอเค นี่มาดูหลวงพ่อเงินนะครับพร้อมตลับ อันนี้ไม่แกะนะครับนะเดี๋ยวถ้าอยากดูก็ทักทายมาแล้วกันนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับดูง่ายหนึ่งองค์ นะครับนะก็ได้มาสักพักแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่มาดูนี่ อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระปิดตานะครับสายชลบุรี นะครับเนื้อตะกั่วนะครับเลี่ยมทองหนาตึบเลย นะครับ นะครับโอเค ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะครับนะ นี่นะครับเป็นพิมพ์ นิยม EQ สั่งนะครับนะ EQ นิยม EQ นะครับสภาพโดนล้างมานะครับแต่เลี่ยมทอง พร้อมใช้เลยนะครับนะ ดูง่ายนะครับ ครับเลี่ยมเดิมมานะครับ นี่ค่ะองค์นี้ก็ทันหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนะพิมพ์นี้นะครับพิมพ์ EQ นะครับ ก็ใช้ ไม่ผิดหวังนะครับนะองค์นี้นะครับ นี่ แทน พิมพ์นิยมนะครับ จะเป็นพิมพ์นิยมอีกก็เรียกพิมพ์ช่างชาวบ้านเนี่ยประมาณนี้นะครับนะช่างชาวบ้านอะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระปิดตาสามเกอนะครับสามเกออันนี้สามเกอ นะปิดตา <coughs> นะครับ อันนี้จะตีสายชลบุรีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับอันนี้ ใครรู้ก็ทักทายมาแล้วกันนะครับเลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ นะ นี่ครับสามเกอ นะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับเบอร์ 0889595294 นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งID ไลน์ไปให้นะครับนะที่หน้าปกนะครับเข้ามาดูได้ นะครับ บางท่านก็ add ไม่ได้ก็โทรมาเยอะพอสมควร นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม นะครับ เป็นออกพายเงินนะครับนะออกจะไปออกเหมือนเนื้อเงินคล้ายๆเงินนะครับ เลี่ยมทองหนาตึ๊บเลยนะครับ คล้ายๆเงิน เก่านะครับ เอาราคาแบ่งปันนะครับทุกเหรียญนะครับ นะอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนะ นะครับ พิมพ์ครั้งที่2นะครับนะ เหรียญนะครับ โอเคนะครับก็ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ อีกหนึ่งเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ สภาพมีหน้ามีตานะครับอันนี้มีหน้ามีตา นะครับพิมพ์รัศมีประภามณฑลนะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่นะครับ แล้วทักมานะครับเอาราคาเบาๆนะครับ นี่เพิ่งได้มานะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนะครับเลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับท้าวเวสสุวรรณ ก็ทักทายเข้ามาแล้วกันเอาราคาแบ่งปันนะครับนะ นี่เอาไม่ถึงหมื่นนะครับ นะมีทองให้ด้วยนะครับเอาไม่ถึงหมื่นนะครับ มีทองให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่นะครับพระปิดตา นะครับ นี่ครับ นะครับ ปุ๊บไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะนี้ ความเก่าพอแล้วครับนะ ความเก่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ นะช่างชาวบ้านนะครับช่างชาวบ้าน เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับนะ เนื้อเก่าเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับสภาพ เอาคำว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับองค์นี้ นะครับนะช่างชาวบ้าน นะครับ องค์พ่อเกษมนะครับองค์นี้นะครับ ก็ ราคา นะครับไม่ตายตัวนะครับนะ มีองค์ไหนราคาไม่แรงก็ไม่แรงนะครับ อันนี้เป็น พิมพ์นิยมหูปะป่านะครับนะ นี่ เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ โอเคนะครับนะ เคยให้ชมไปแล้วนะครับบางองค์นะครับ นี่ครับ เป็นพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับอันนี้เคยให้ชมไปแล้วเอามารวมๆนะครับมารวมๆนะครับ ดูให้ชอบไม่ใช่นะครับแล้วทักมานะครับ สไตล์สันบางคลานนะครับเช่นเคย ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ มีถูกมีแพงนะครับ ไม่ได้เปิดเป็นล้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวนเดี่ยวนะครับสวนเดี่ยว นะครับสวนเดี่ยว เลี่ยมทองพร้อมใช้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับนะวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเอาพระที่ รวมๆนะครับนะมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ add ไลน์ add ไม่ได้โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมสัน.บางคลานไปก่อนครับสวัสดีครับ